สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยฟุตบอลอาเซียนกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ EP นี้นะครับก็ไปเกาะติดนะครับกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับหลังจากลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติจีน รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่สนามอารีนาสปอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยการแข่งขันนะครับก็แบ่งออกเป็นครึ่งละ 45 นาทีนะครับครึ่งเวลาแรกก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับก่อนที่ในครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยจะมาได้ประตูขึ้นนำจากพิรนันท์บัวไข หลังจากนั้นเป็นทีมชาติจีนนะครับที่มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 นะครับในช่วงเวลาที่ 90 นะฮะทำให้ทั้งสองทีมนะครับต้องมาตัดสินหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษนะครับก่อนที่ทีมชาติจีนนะฮะจะชนะไทยไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 4 นะครับจากนั้นนะครับทีมชาติไทย U20 นะฮะก็ได้เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมต่อนะครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยก็จะฝึกซ้อมถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับซึ่งการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยที่แคมป์บางบ่อนะครับก็ได้ทางยศกรบุรพานะครับกองหน้าจากพีทีประจวบ FC เข้ามาสมทบและลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกนะครับโดยการฝึกซ้อมทางเฮดโค้ชนะฮะก็ได้แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 กลุ่มนะครับโดยทางเอเมอร์สันเปเรล่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้แบ่งกลุ่มแรกนะครับคือผู้เล่นที่ได้ลงแข่งขันเกิน 60 นาทีในเกมอุ่นเครื่องกับจีนนะครับโดยก็ให้เข้าฟิตเนสเพื่อฟื้นฟูร่างกายส่วนอีกกลุ่มก็ลงฝึกซ้อมสร้างเกมรุกและการเข้าทำตาม session ปกตินะครับทีมชาติไทย U20 ภายใต้การคุมทัพของโค้ชเอเมอร์สันเปเรล่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็จะมีเกมอุ่นเครื่องอีก 2 นัดนะฮะพบกับทีมชาติอิรักในวันที่ 25 มกราคมและกาตาร์ในวันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 นะครับที่ก็จะแข่งขันระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม 2568 นะครับที่ประเทศจีนในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มก็มีดังนี้นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับก็จะพบกับญี่ปุ่นในเวลา 16:15 น.นัดต่อไปครับไทยพบเกาหลีใต้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 16:15 น.และพบกับซีเรียนะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์เวลา 14 น.นะครับทุกนัดนะฮะแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามถ่ายทอดสดนะครับได้ทาง Facebook YouTube ช้างศึกและช่องฟรีทีวีดิจิตอลทีสปอร์ต 7 นะครับก็มาติดตามให้กำลังใจนะฮะสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดแห่งความหวังนะครับของทีมชาติไทยเราในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครั้งนี้นะครับแฟนบอลท่านใดที่มีความคิดเห็นนะฮะก็ร่วมส่งเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือคิดว่าการเจอกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ของไทยจะมีโอกาสชนะมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางช่องทาง YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ